เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เรามาฟัง case study กันดีกว่า เพราะน้ำเมาจึงทำให้เขาเป็นคนเคยดี น้ำเมานี่แหละ จึงทำให้เขาเป็นคนเคยดี ตอนนี้ดีเสียแล้ว ดีแตก ผมเป็นนักเรียนโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาเกิดที่เมืองชิคาโกรัฐอิลลินอยส์ ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ผมเรียนจบปริญญาตรีด้านภาพยนตร์ จากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียใต้ จบแล้วก็เข้าทำงานกับสถานีวิทยุของ ซี บี เอส ที่รัฐไวโอมิงสองปี จากนั้นจึงมาเป็นผู้อำนวยการผลิตภาพยนตร์ของ เอ บี ซี ที่รัฐ โคโลราโดประเทศสหรัฐอเมริกา สภาพสิ่งแวดล้อมของคนบันเทิง ทำให้ผมคุ้นเคยกับการดื่มเหล้าเบียร์ไวน์ แล้วก็ยังสูบบุหรี่เป็นปกติถึงวันละสองซอง ครั้งหนึ่ง ผมได้มีโอกาสไปสร้างภาพยนตร์ที่ประเทศสเปนเป็นเวลาหนึ่งปี คนที่นั่นก็ดื่มเบียร์และไวน์เหมือนกับดื่มน้ำเปล่าเลยทีเดียว ผมจึงคุ้นกับสิ่งเหล่านี้โดยไม่รู้ตัว ทั้งๆที่พื้นฐานเดิม ผมนั้นไม่ได้ชอบสิ่งเหล่านี้เลย เห็นไหมของเดิมนั้นไม่ได้ชอบเลยแต่สิ่งแวดล้อมมันเป็นอย่างนั้นแล้วก็น้ำเมาราคาถูกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยถูกสิ่งแวดล้อมเนี่ยพาไปอยู่ในวงจรของอบายมุข ผมมีความต้องการที่จะเลิกจากสิ่งเหล่านี้อย่างเด็ดขาด ในอย่างดียังมีบุญเก่าที่ สอนตัวเองได้ว่า มันไม่ดี ผมยังได้เข้าคอร์สเลิกบุหรี่สามเดือน จากนั้นผมได้ไปรับประทานอาหารที่ทำจากน้ำมันปิโตรเลียม ของพ่อค้าชาวสเปน เออ อาหารที่ทำจากน้ำมันปิโตรเลียมเนี่ยเป็นไงนะ หรือเอาน้ำมันมาผัด ซึ่งส่งผลให้คนที่รับประทานตายถึงเดือนละสามร้อยคน อืม ไม่ใช่รวยนะ ผมเองตอนนั้นสุขภาพก็ย่ำแย่จนเกือบตาย ได้กลับมารักษาตัวที่สหรัฐอเมริกา เพราะนั้นจะไปกินของของคนแปลกหน้านะ แม่บอกงั้นนะ จากนั้นผมจึงหันหลังให้กับ วงการภาพยนตร์ เพราะไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขทั้งหลายอีก ผมหันมาประกอบอาชีพทำธุรกิจซื้อขายที่ดินแทน แล้วผมก็ได้มีหุ้นส่วนกับเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วเธอคนนี้ก็ได้มาเป็นกัลยาณมิตรชักชวนผมมารู้จักกับวัดพุทธเมวูด นั่นคือจุดเปลี่ยนแปลงที่ทำให้ชีวิตของผมดีขึ้น ผมได้รู้จักการสั่งสมบุญ นั่งสมาธิ ทำให้ผมและเธอได้เป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกหาสถานที่จัดตั้งวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียที่ศูนย์อาซูซา ในปัจจุบันนี้
สาธุ
นี่คือความภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจในหลายๆเรื่อง ของเจ้าของเคสทีเดียวเลย คุณพ่อผมเป็นคนสุขุมรักสงบ ชอบเงียบๆอนุรักษ์นิยมครับ สมัยเป็นนักเรียนคุณพ่อเรียนหนังสือเก่งมาก เป็นระดับหัวกะทิของมหาวิทยาลัยเลยทีเดียว คุณพ่อเรียนจบทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้า จากนั้นก็เข้าทำงานทันทีเป็นนักประดิษฐ์คิดค้น อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ พัฒนาทางด้านไฟเบอร์กลาส ได้รับคำชื่นชมและประสบความสำเร็จในเรื่องการงานเป็นอย่างมาก จนได้รับการตามตัวให้ไปเป็นทหาร ดำรงตำแหน่งเป็นนาวาตรีของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา คุณพ่อจึงทำพิธีสาบานตนว่าจะจงรักภักดี และซื่อสัตย์ต่อประเทศชาติ หากปฏิเสธก็หมายถึงความตายโดยเลี่ยงไม่ได้เลย คุณพ่อจึงจำต้องทำหน้าที่ประดิษฐ์คิดค้นลูกระเบิด ผลิตดินกระสุนเพื่อมาใช้ในสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งผลงานของคุณพ่อคงฆ่าชีวิตคนไปไม่ใช่น้อย นี่ไม่ใช่ คุณพ่อชอบดื่มเบียร์ไวน์และสูบบุหรี่แต่เดิมไม่นะ จึงทำให้สุขภาพท่านไม่ค่อยจะดีนัก กอบกับท่านยังเป็นโรคเบาหวานอีกทั้งยังป่วยด้วยโรคปวดตามข้ออยู่ตลอดเวลาด้วย พี่ชายคนโตก็ได้มาแนะนำยาดี ยาดีที่พี่ชายคนโตแนะนำคือ ให้คุณพ่อดื่มไวน์เพื่อรักษาโรคปวดต่างๆ ไม่รู้ไปเอาไอเดียนี้มาจากไหนเนี่ย แต่หารู้ไม่ว่านั่นเหมือนเป็นการยื่นปืนให้คุณพ่อยิงตัวตายเร็วขึ้น คือคุณพ่อเชื่อคำแนะนำนั้น เดี๋ยวนี้ก็มีการโฆษณาไอ้ผู้จะขายไวน์มันก็ไปจ้าง ให้ อะไรล่ะเขาประชาสัมพันธ์กัน ผ่านทางนักวิชาการมั่งผ่านทางสื่อมั่ง เพราะนั้นเนี่ย ผู้บริโภคก็ เลยเป็นเหยื่ออย่างนี้แหละ คุณพ่อเชื่อคำแนะนำนั้นท่านเลยสรรหาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาใช้ดื่มเพื่อระงับโรคปวดไขข้ออยู่ตลอดเวลา เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นอกจากจะไม่ช่วยรักษาดังคำโฆษณาแล้วนี่ ยังช่วยเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดแทน ซึ่งส่งผลโดยตรงกับโรคเบาหวาน ทำให้อาการของคุณพ่อทรุดหนัก ระบบการทำงานของร่างกายควบคุมไม่ได้เลย สูญเสียความทรงจำ รวมทั้งระบบการพูดติดต่อสื่อสารไม่ได้อีกด้วย คุณพ่อทุกข์ทรมานมากอยู่เป็นระยะเวลาสิบกว่าปีจึงเสียชีวิต รวมอายุได้แปดสิบสี่ปีครับ เพราะฉะนั้นใครที่ไปเจอโฆษณาหรือคำชักชวนว่า ดื่มไวน์หรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพื่อรักษาโรคเนี่ย คิดผิดคิดใหม่ได้นะ แต่คิดใหม่อย่าให้ผิดจ้ะ คุณแม่เป็นคนทันสมัย มีความคิดสร้างสรรค์ ชอบงานศิลปะและภาพวาด โดยนิสัยส่วนตัวแล้ว ท่านจะมีอารมณ์ขันชอบสนุกสนาน ดื่มเหล้าเข้าสังคม ทำตัวเหมือนคนไม่มีภาระทางครอบครัวเลยครับ ต่อมาเมื่อผมเข้าวัด จึงไปทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตร ชวนคุณแม่ ให้มารู้จักกับวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียที่เมืองอาซูซา ครั้งแรกเมื่อมาถึงวัด คุณแม่ก็ตัดสินใจสร้างองค์พระถึงสององค์
สาธุ
สร้างให้ตัวเองและพี่ชายท่านด้วย แล้วคุณแม่ยังบอกว่าการพบพระสงฆ์นี้น่ะมีความสุขเหลือเกิน หลายปีต่อมาคุณแม่ก็ได้ล้มป่วย ด้วยโรคเส้นเลือดตีบตัน ต้องเข้าโรงพยาบาลด่วน แต่คุณหมอกลับรักษาด้วย ยาโรคหัวใจ ซึ่งเป็นสาเหตุให้ท่านเป็นโรคมะเร็งที่ลำคอ ป่วยอย่างรักษาอย่างเลยกลายมาเป็นอีกอย่างหนึ่ง โรคเส้นเลือดตีบตัน แต่หมอได้ใช้ได้รักษา ให้ยารักษาหัวใจ เพราะคิดว่า มันจะตันไงมันต้องรักษาที่หัวใจไว้ก่อน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ท่านเป็นโรคมะเร็งที่ลำคอ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีเหตุทั้งสิ้นเรื่องนี้มีเหตุ จากนั้นคุณแม่ก็เริ่มรักษาโรคนี้โดยวิธีธรรมชาติบำบัด คือพอหมดทานแล้วก็จะต้องหันมาหาธรรมชาติ คือการกินผักใบเขียว เขาบอกกันเดี๋ยวนี้มีโฆษณาก็บอกยิ่งใบเขียวเข้มๆจะยิ่งมีคุณภาพฮะ ถ้ายิ่งเข้มยิ่งมีคุณภาพ สมุนไพรและวิตามินเพื่อกำจัดเนื้อร้ายนี้อยู่ประมาณหกเดือน มันก็ไม่หาย คุณแม่จึงหันมาดื่มไวน์ผสมโซดาเพื่อรักษาโรคนี้แทน ไม่รู้ใครเป็นต้นคิดเป็นเจ้าของไอเดียนี้นี่เหลือเกินจริงๆจะตกลึกกับใครเพื่อนเลยจะอยู่นานกับเพื่อนเลย ดื่มไวน์ผสมโซดาเพื่อรักษาโรคนี้ เพราะคิดว่าแอลกอฮอล์ไม่ทำร้ายร่างกาย และยังเป็นผลดีต่อสุขภาพอีกด้วย ซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิด นี่ เดี๋ยวนี้กำลังจะปลูกฝังกันอยู่แล้วเนอะ แปลกนะเดี๋ยวนี้ชาวพุทธนี่กลายไปเป็นอะไรก็ไม่รู้ชาวโลกทั้งหลาย โดยเฉพาะชาวพุทธซึ่งอยู่ในคำสอนของท่านผู้รู้เนี่ย แต่ก็ อะไรล่ะกลับเห็นดีเห็นงามในการที่ จะช่วยกันขยายน้ำเมาไปสู่สังคมเนี่ย มันแปลกนะ ทั้งๆก็รู้ว่าเป็นน้ำแห่งความหายนะ นำปัญหาต่างๆมาก็เยอะแยะ แต่ก็เห็นดีเห็นงามกันนะ โอ้ ระหว่างที่รักษาโรคมะเร็งอยู่นั้น ท่านก็จะดื่มไวน์แดงแบบรวดเดียวจนหมดแก้ว เพราะคิดว่ามันคงจะไปรักษาโรคมะเร็งได้ ทันทีที่แอลกอฮอล์เข้าสู่ร่างกายระดับน้ำตาลในเลือดก็เพิ่มขึ้นเหมือนพ่อ จึงส่งผลให้น้ำไหลเข้าปอด ซึ่งขณะนั้นหัวใจก็อ่อนแอ เพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์อยู่แล้ว ยังต้องขับน้ำออกจากปอดอีก ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่คุณแม่ดื่มไวน์แก้วนั้นลงไป ผมต้องนำท่านส่งโรงพยาบาล ไปหมอขับน้ำ ถึงหนึ่งลิตร ถึงหนึ่งลิตรครึ่งออกจากปอดทันที คุณแม่ยังมีปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจที่ทำให้ท่านต้องต่อสู้กับมันทุกวัน สองเดือนก่อนท่านจะเสียชีวิตคุณแม่เดินไม่ได้เลยเนี่ย เพราะเท้าสองข้างบวม จึงต้องหารองเท้าที่มีขนาดใหญ่มา ให้ใส่แทน วันหนึ่งท่านมาขยังขยอผมให้พามาที่วัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนีย เพื่อมากราบพระประธาน นี่บุญเก่าส่งผลแล้ว แล้วก็ร่วมบุญกฐินปีสองห้าสี่เจ็ดหนึ่งกอง
สาธุ
รวมทั้งสร้างพระประจำตัวอีกสององค์
สาธุ
จากนั้นผมยังพาท่านกลับบ้าน เป็นอัศจรรย์ เท้าท่านหายบวมเป็นปกติเลย นี่ แต่เดิมน้ำเมาเท้าบวม แต่พอมาทำบุญหาย ระหว่างที่พักรักษาตัวอยู่นั้นมีพระอาจารย์ที่วัดได้เมตตามาเยี่ยมคุณแม่ที่บ้าน และยังมอบภาพคุณยายอาจารย์รวมทั้งเทปแผ่นซีดีธรรมะ ซึ่งเป็นการเยี่ยมไข้ที่วิเศษที่สุดและยอดเยี่ยมที่สุด เพราะทำให้คุณแม่มีจิตใจสงบลง ท่านมักจะพูดถึงคุณยายอาจารย์และเปิดซีดีนำนั่งสมาธิ รวมทั้งฟังเพลงธรรมะของทางวัดตลอด ฉะนั้นผมได้จ้างพยาบาลมาช่วยดูแลรักษาท่าน แต่เธอกลับให้ยาคุณแม่ทานจนเกินขนาด ทั้งยังขโมยเครื่องเพชรและชุดสวยๆหนีไปอีกด้วย สุดยอดพยาบาลเลยนี่ จากนั้นคุณแม่ยังได้เสียชีวิตด้วยอาการสงบรวมอายุได้แปดสิบสองปีครับ พยาบาลนั้นเขาเอาเครื่องเพชรไปเก็บแทน เห็นท่านแก่แล้ว พี่ชายคนโตในสมัยเด็ก เขาเป็นคนมีรูปร่างหน้าตาดี นิสัยดี รักพี่ รักน้อง และยังเรียนหนังสือเก่ง เล่นกีฬาเก่งโอ้โหถูกสเปคหมด เล่นดนตรีก็เก่งอีกด้วย เขาเป็นบุคคลในอุดมคติของผมเลยทีเดียว พอพี่ชายเริ่มเข้าสู่รั้วของมหาวิทยาลัย เขากลายเปลี่ยนเป็นคนละคน เพราะค่านิยมในสังคมที่ผิดๆแบบว่าดื่มเหล้าเพื่อเข้าสังคม พี่ชายได้เริ่มเข้าสู่สังคมที่เต็มไปด้วยอบายมุข ทั้งบุหรี่เหล้าเบียร์ไวน์ โดยเฉพาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เขาดื่มหนักมาก เวลาเมากลับมาทุกครั้ง นี่ดูดู ฤทธิ์ของแอลกอฮอล์เขาจะอาละวาดมาทะเลาะกับคุณแม่อย่างรุนแรง จากนั้นก็หนีออกจากบ้าน แม้งานศพของคุณแม่ก็ยังไม่มาร่วมงานเลย นี่ เนี่ยที่กำลังจะเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์นี่แหละน้ำเมานี่แหละ เขาจึงเป็นคนแค่เคยดีเท่านั้น เพราะฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ จึงทำให้เขาเปลี่ยนไปจนถึงทุกวันนี้ ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเขาอยู่ที่ไหน นี่ พี่ชายคนที่สามเป็นคนฉลาดมาก แต่เขาเรียนจบเพียงแค่มัธยมปลาย เพราะเขาปฏิเสธการทำงานทุกอย่างตลอดชีวิต คือจะพูดว่าขี้เกียจก็ไม่พูด คือใช้คำให้มันขยายคำว่าขี้เกียจออกมาว่า ปฏิเสธการทำงานทุกอย่างตลอดชีวิต แต่ภาษาไทยก็จะสั้นหน่อยว่าขี้เกียจ สิ่งที่เขาทำคือการตำหนิผู้อื่น มาขยันตอนนี้โดยเฉพาะตำหนิคุณพ่อคุณแม่อ่านี่เห็นไหมจ๊ะ แล้วก็ด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายเป็นประจำ ตอนทั้งสองไม่สามารถตักเตือนสั่งสอนเขาได้เลย เพราะพี่ชายคนนี้มักชอบดื่มเหล้าเมาหนักทุกวัน นี่แม้สุรามาอีกแล้ว จนกระทั่งกลายเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังขาดเหล้าไม่ได้ แต่เราก็ไม่สามารถแก้ปัญหาชีวิตให้พี่ชายได้เลย สิ่งที่แย่ที่สุดคือเขาไม่มีน้ำใจต่อคุณแม่เลย เพราะเมื่อทราบข่าวคุณแม่ป่วยด้วยโรคมะเร็ง ซึ่งต้องการให้มีคนดูแล แต่เขา
หนีไปเลย
รีบขนของย้ายออกจากบ้านไปทันที หืม จึงไม่ทราบว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไร คำถาม บุพกรรมใดคุณพ่อจึงต้องมาเสียชีวิตด้วยโรคเบาหวาน ปวดตามข้อและโรคความจำเสื่อมเป็นกรรมใด ตายแล้วไปไหน ได้รับบุญอุทิศไปให้หรือไม่อย่างไรครับ กรรมในการคิดค้นระเบิด ในสมัยสงครามโลก ส่งผลกับพ่อ หรือไม่ คุณแม่เป็นโรคเส้นเลือดตีบตัน แต่หมอใช้ยาโรคหัวใจรักษา ทำให้เป็นโรคมะเร็งในลำคอเป็นเพราะกรรมใด คุณแม่สร้างบารมีอย่างไร ทำไมเมื่อไปถึงวัดก็ศรัทธา ทำบุญองค์พระทันที และใจยังผูกพันกับวัดเสมอ คุณแม่สื่อสารกับคุณยายอาจารย์ก่อนตาย ได้หรือไม่อย่างไรครับ ท่านใจใสหรือไม่ ตายแล้วไปไหน ได้รับบุญหรือไม่อย่างไรครับ นี่ฝรั่งนะ บุพกรรมใดพยาบาลจึงไม่ดูแลคุณแม่ให้ดี ให้ทานยาเกินขนาด และยังขโมยเครื่องเพชรหนีไปอีกด้วย เป็นเพราะเคยมีกรรมต่อกันมาหรือเปล่าครับอืม เนี่ย โลกนี่นะทุกสถาบันควรจะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมให้มาก ทำไมพี่ชายคนโตตอนเด็กเป็นคนดีเรียนเก่ง โตขึ้นแล้วจึงเสียคนเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ เขาทำกรรมในอดีตมาอย่างไรครับ หลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิตแล้วพี่ชายคนโตก็ทะเลาะและไม่เคารพคุณแม่เลยนี่เพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ มีกรรมร่วมกันหรือไม่ครับ บุพกรรมใดทำให้พี่ชายคนที่สามซึ่งเป็นคนฉลาด แต่ปฏิเสธ ที่จะทำงานทุกชนิดตลอดชีวิต แล้วก็หันไปดื่มเหล้าทุกวัน ผมและพี่ชายคนโตและพี่คนที่สามคุยกันทีไรไม่เข้าใจกันเลย เราเคยมีกรรมร่วมกันมาหรือไม่อย่างไรครับ ก็อีกคนนึงเมาอีกคนไม่เมาจะไปคุยรู้เรื่อง ได้ดีเคยเป็นพี่น้องกันและเคยขัดแย้งกันมาหรือไม่ครับ บุพกรรมใดที่ทำให้ผมได้มารู้จักกับเพื่อนผู้หญิง ซึ่งเป็นหุ้นส่วนในธุรกิจกัน แล้วเธอยังเป็นกัลยาณมิตรชวนผมให้มารู้จักกับวัดอีกด้วย ทำไมผมถึงไม่ขอเธอแต่งงาน เอา้า ถามตัวเองสิลูก ทำไมจะต้องมาถามครูไม่ใหญ่ ทำไมผมถึงไม่ขอเธอแต่งงาน หรือเพียงเพราะเธอเป็นผู้นำให้ผมได้มารู้จักและช่วยเหลือหมู่คณะเท่านั้นครับ อืม บุญนี้ทำให้ผมเต็มใจและตั้งใจต่อสู้ เพื่อให้ได้สถานที่ตั้งวัดพระธรรมกายแคลิฟอร์เนียซูซ่าครับ ผมมีกำลังบุญเพียงพอหรือไม่ ที่ช่วยขยายพื้นที่เพื่อให้วัดเติบโตยิ่งขึ้น ผมควรทำอย่างไรครับ ผมก็ไม่ใช่คนไทย และก็ไม่ได้ถูกเลี้ยงในครอบครัวชาวพุทธ แต่ทำไมจึงมารู้จักกับวัดพระธรรมกาย และพยายามที่จะช่วยเผยแผ่วิชาธรรมกายไปทั่วประเทศสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ผมยังมีพี่ชายคนที่สองช่วยเหลืออีกด้วย พี่ชายคนที่สองและผมและเพื่อนผู้หญิงที่เป็นกัลยาณมิตรให้กับผม เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาหรือไม่อย่างไรครับ
เออ
อืม เอามาฟังฝันในฝันกันจ้ะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เอาหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า คุณพ่อเสียชีวิตด้วยเบาหวาน ปวดตามข้อและโรคความจำเสื่อม เพราะกรรมปาณาติบาตทั้งอดีตและปัจจุบัน กรรมในอดีตได้ฆ่าสัตว์ทำอาหาร และปัจจุบันก็มีส่วนคิดค้นระเบิดทำลายชีวิตมนุษย์ในสงครามโลก และกรรมดื่มสุรามาเสริม จึงทำให้มีอาการดังกล่าวจนเสียชีวิตจ้า ฆ่าสัตว์ คิดค้นระเบิดทำลายชีวิตมนุษย์ดื่มสุรา ตายแล้วก็ไปอยู่ยมโลกทันทีเลยจ้า กำลังโดนกรอกน้ำทองแดงจากเจ้าหน้าที่อยู่นี่รับกรรมดื่มสุราอยู่ กรรมสุรานำไปก่อน ก่อนที่จะไปโดนอย่างอื่น ทุกข์ทรมานมาก ได้รับบุญที่อุทิศไปให้จ้ะแต่ ยังไม่พ้นกรรมหรอกจ้ะ แค่ ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมา อายุในยมโลกก็สั้นลงเท่านั้น คุณแม่เป็นโรคเส้นเลือดตีบตัน แต่หมอใช้ยาหัวใจรักษาจนนำมากลายเป็นโรคมะเร็งลำคอเพราะ ในอดีต ในอดีตชาติท่านเกิดในสังคมเกษตรกรรม ได้มัดขาหมู แล้วก็เอาน้ำร้อนกรอกเข้าไปในปากหมู เพื่อให้หมูขับถ่ายก่อนฆ่า จึงทำให้มีวิบากกรรมดังกล่าวจ้า นี่กรรมฆ่าสัตว์ คุณแม่เคยสร้างบุญกับพระพุทธศาสนาและหมู่คณะ แต่ก็ไม่ค่อยได้อธิษฐานจิตจึงทำให้พลัดไปเกิดนอกพระพุทธศาสนา แต่บุญที่เคยทำร่วมกันก็ทำให้ท่านศรัทธาทันที เมื่อไปถึงวัดแล้วก็สร้างองค์พระละจ้า ก่อนตายคุณแม่ได้นึกถึงคุณยายอาจารย์และบุญได้ จึงทำให้ใจท่านใส แต่กำลังความแสงใจยังไม่เต็มที่ ท่านตายแบบหลับแล้วตื่นขึ้น กลางวิมานทองของฉัน ดาวดึงเฟสสามจ้า
สา
ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ท่านแล้ว ท่านก็ยิ่งทำให้ท่านมีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นจ้ะท่านกำลังตื่นเต้นกับทิพยสมบัติมากเลย ตื่นเต้นว้าวโอ้อ้าวลอง นี่กำลังปิติโอ้ บุญมีจริง ตอนเป็นมนุษย์พูดภาษาอังกฤษ ตอนเป็นเทวดาพูดภาษาอีหยัง พยาบาลที่จ้างมาดูแลคุณแม่ไม่ดี ให้ยาเกินขนาดแถมขโมยเครื่องเพชรหนีไปด้วย เพราะกรรมคบคนพาลเลี้ยงเหล้าคนในอดีตชาติมาส่งผล คบคนพาล พาลพาไปหาผิด แล้วก็เลี้ยงเหล้าคนในอดีต ในอดีตชาติมาส่งผล เรื่องมีอยู่ว่าในอดีต แม่น่ะชอบสังสรรค์คือถ้าเป็นคนชอบสนุกสนุก ชอบสังสรรค์เลี้ยงเหล้าหมู่ญาติเพื่อนฝูง พยาบาลคนนี้ในชาตินั้นก็เป็นผู้หญิงเหมือนชาตินี้ เป็นคนหนึ่งที่แม่ชวนมาเลี้ยงเหล้า จนเกิดความคุ้นเคย ในชาตินั้นภายหลังก็ได้เอายานอนหลับใส่เหล้าให้แม่ดื่ม
อ้าว
แล้วก็แอบขโมยของแม่เหมือนชาตินี้จ้ะ
โอ้
นิสัยเก่าติดมา ผังเดิมมันติดมา ชาตินี้ก็เลยมาทำอีก
โอ้
นี่เห็นไหมจ๊ะ พี่ชายคนโตตอนเด็ก คือไอ้ที่ทำแล้วทำอีกเนี่ยในพระไตรปิฎกมีอยู่หลายเรื่องทีเดียวนะ หลายเรื่องทีเดียวเนี่ย ทำแล้วทำอีกมาทำซ้ำๆกัน เวลาสัมมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสเทศสอนบอก ไม่ใช่เพียงแค่ชาตินี้เท่านั้นชาตินู้นเธอก็ยังทำอย่างนี้อะไร ซ้ำๆกันเนี่ยนี่นี่อย่างนี้เห็นไหม พี่ชายคนโตตอนเด็กเป็นคนดีเรียนเก่ง แต่พอโตขึ้นเสียคนเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ เนื่องจากกรรมคบคนพาล ทั้งอดีตและปัจจุบัน อดีตก็คบคนพาลก็มีเชื้อคนพาลมาคบต่อ อีกในปัจจุบัน จึงทำให้ตกไปอยู่ในวงจรของคนพาลที่ชอบดื่มสุรา แล้วก็ทำให้เสียคน เสียนิสัยที่ดีไป และทะเลาะกับแม่ในปัจจุบันทั้งๆที่ไม่เคยผูกเวรกันมาจ้ะ ไม่เคยผูกเวรกันมา เพราะ เหล้านี่แหละน้ำเมานี่แหละ พี่ชายคนที่สามก็เคยเป็นญาติกับแม่ในอดีตชาติ ซึ่งแม่ในชาตินั้นก็ชอบสอนให้เขาดื่มเหล้า และเลี้ยงเหล้าเขาเสมอ ชาตินี้เนี่ย ญาติคนนี้เนี่ย ก็ได้มาเกิดเป็นลูกชายของแม่ นิสัยเก่าที่ชอบดื่มเหล้าติดตัวมาจึงทำให้มาชอบดื่มเหล้าอีก โดยไม่สนใจที่จะสู้ชีวิตเลยจ้ะ นี่ปฏิเสธการทำงานตลอดชีวิต ตัวลูกกับพี่ชายคนโตและพี่ชายคนที่สามในอดีตเคยเป็นเพื่อนร่วมดื่มสุรากัน คนโตคนที่สามนะจนเมา เมาแล้วก็มักจะทะเลาะวิวาทชกต่อยกันเสมอ โดยวิบากกรรมนี้วงจรของวัฏฏะมาเจอกันอีก เลยมาเกิดเป็นพี่น้องกัน ในชาตินี้ แล้วก็มักจะทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน อยู่ในวงเล่าเดียวกัน นี่เห็นไหม ไอ้ตรงเนี้ยผู้ผิดผู้จำหน่ายไม่ได้รับผิดชอบหรอก กรรมข้ามชาติมาเนี่ย ลูกต้องมาอยู่ในวงการบันเทิงที่แวดล้อมด้วยอบายมุขเพราะ กรรมคบคมพาลดื่มเหล้าเจ้าชู้เล่นการพนันในอดีตมาส่งผลจ้ะ ส่วนวงการบันเทิงแค่เป็นอาชีพปัจจุบันจ้ะ ลูกต้องไปรับประทานอาหารที่มาจากน้ำมันปิโตรเลียม จนเกือบเสียชีวิต เพราะกรรมในอดีต ตอนดื่มเหล้าแล้วเมาอ้าวมาอีกแล้วเหล้าเห็นไหม ดาวยาเบื่อใส่กับแกล้ม ให้คู่อริกินเพื่อสั่งสอน เพราะทะเลาะกันในวงเหล้าเดียวกันนั่นแหละ จนกระทั่ง คู่อริคือทะเลาะกันขาดคอกันในในวงเหล้าเกือบตายเนี่ย วิบากกรรมนี้ตามมาส่งผลจะทำให้ลูกเกือบตายเหมือนกัน นี่ ไอ้มาเมาแล้วมันอะไรทุกอย่างกันแหละ ลูกและเพื่อนหญิงหุ้นส่วนที่เป็นกัลยาณมิตรให้นั้นน่ะ ชาติในอดีตเพื่อนหญิงคนนี้ อืม ก็ได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้แก่ลูก และนำลูกให้มาเจอหมู่คณะและสร้างบุญร่วมกัน แต่ก็ไม่ได้แต่งงานกัน เหมือนชาตินี้ก็เป็นเพียงแค่กัลยาณมิตรจ้า ลูกจึงไม่มีอารมณ์ที่จะไปขอเธอแต่งงาน แล้วต้องมาถามครูไม่ใหญ่เนี่ย ลูกเคยทำบุญกับหมู่คณะมา แล้วได้ตั้งจิตอธิษฐานในภพชาติต่อไปได้เป็นกำลังในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายอีก ดังนั้นชาตินี้เมื่อมาเจอหมู่คณะ บุญนั้นยังทำให้ลูกตั้งใจที่จะหาสถานที่ตั้งวัดธรรมกายที่แคลิฟอร์เนียอันซูซ่าจ้ะ ลูกก็มีกำลังบุญพอที่จะทำด้วยตนเอง และชักชวนผู้มีบุญมาร่วมกันขยายวัดในครั้งนี้จ้ะ ลูกก็ต้องทุ่มเทชีวิตจิตใจในภารกิจนี้ โดยไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคอันใด ทั้งทำเองและชวนผู้มีบุญทั้งหลาย แต่เขาคอยเราอยู่นะมาร่วมกันทำจ้ะ แม้ลูกไม่ใช่คนไทยและก็ไม่ได้อยู่ในครอบครัวชาวพุทธ แต่ก็มีความตั้งใจที่จะเป็นกำลังเผยแผ่ธรรมะไปทั่วสหรัฐอเมริกา เพราะเคยสร้างบุญร่วมกันมากับหมู่คณะดังกล่าว โดยเฉพาะพุทธันดรที่ผ่านมาลูกได้เป็นกุลบุตร ที่มีจิตเลื่อมใสได้มาสร้างบารมีกับหมู่คณะจ้ะแต่ไม่ได้อธิษฐานจิตล้อมกรอบเอาไว้ จึงต้องพลาดไปเกิดนอกบุญญาเขต แต่บุญที่เคยสร้างร่วมกันมา ก็ดึงดูดให้มาเจอกันอีก พี่ชายคนที่สองตัวลูกและเพื่อน เพื่อนหญิงได้เป็นกัลยาณมิตรให้นั้น เมื่อพุทธันดรที่แล้วก็เป็นกุลบุตรและกุลธิดา ที่มีศรัทธาในหมู่คณะ และได้มาสร้างบุญร่วมกัน ชาตินี้ บุญที่เคยทำร่วมกันก็ดึงดูดให้มาทำร่วมกันอีก เมื่อมาเจอกันอีกในชาตินี้ก็ขอให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่นะจ๊ะ แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรี วงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
สาธุ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของเคสสตี้สั้นๆสำหรับคืนนี้นะจ๊ะ